สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัณฑนา วานิชกลาง อายุ ยี่สิบ ปี เกิดเมื่อวันที่ สาม เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา และปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาศิลปศาสตร์บัณฑิต ภาษาจีนค่ะ โดยสาขานี้จะเรียนเกี่ยวกับพื้นฐานการพูด การฟัง การอ่าน การเขียนภาษาจีน และยังมีการศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ประเพณี วัฒนธรรมของประเทศจีนอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ดิฉันยังได้มีโอกาสในการทำงานภายในรายวิชา โดยการคุยสนทนากับชาวต่างชาติชาวจีน และยังมีการได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันที่เป็นนิยมในประเทศจีนอีกด้วยค่ะ ดิฉันมีทักษะในการใช้โปรแกรมในการทำงานได้เป็นอย่างดี อย่างเช่น โปรแกรม Microsoft Word โปรแกรม Excel และโปรแกรม PowerPoint ความสามารถพิเศษ คือการตัดต่อคลิปวิดีโอ การตัดต่อกราฟิกต่างๆ เช่น โปสเตอร์ หรือการวาดภาพเป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์ไลน์นั่นเองค่ะ โดยโปรแกรมที่ใช้ในการทำจะเป็นโปรแกรม Canva โปรแกรม CapCut และดิฉันยังมีความมุ่งมั่นตั้งใจ และพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตั้งใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้รวดเร็วอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้ดิฉันนางสาวมัณฑนา วานิชกลาง ขอขอบคุณที่รับชมและสวัสดีค่ะ